ผมต่อเรื่องไฟสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผอ.สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครนะครับคุณบรรจงสุขดีเนี่ยบอกนะครับว่า วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะฮะเขาจะมีการจัดกิจกรรมปิดไฟ หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งจัดติดต่อกันเป็นปีที่ ห้า แล้วนะครับ
ครับ
ปีนี้ใช้ชื่องานว่า I will if you will นะครับก็จะจัดกิจกรรมนี้ที่ชั้น G Central World นะครับเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปิดไฟตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งจนถึง สามทุ่มครึ่งแล้วเขาก็จะเชิญชวนสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆนะครับร่วมกันปิดไฟในวันนั้นด้วย อย่างเช่น วัดอรุณสะพานพระรามแปดเสาชิงช้านะฮะปิด หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ นี่นะฮะปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเฉพาะในกรุงเทพมหานครสามปิดไป หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยสามารถลดปริมาณการใช้กระแสไฟฟ้าได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด เมกะวัตต์ลดการใช้คาร์บอนไดออกไซด์ได้ แปดร้อยสิบห้า ตัน คิดเป็นมูลค่าประมาณ สี่ สี่ล้านสามแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับนี่นะฮะปีนี้ตั้งเป้าลดให้ได้ประมาณสัก สองพัน เมกะวัตต์นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าอันนี้มันจัดกิจกรรมปิดไฟ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยอยากจะ ให้เราช่วยลดการใช้ไฟฟ้าลงด้วยอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
นะฮะ
นี่ปิดในเชิงสัญลักษณ์นะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
มีเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ตอนนี้สื่อต่างชาติเนี่ยได้นำเสนอข่าวในทำนองที่ไม่เป็นผลดีต่อบ้านเรานะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือกรณีที่มีคู่สามีภรรยาจากอังกฤษนะฮะมาเสียชีวิตที่เมืองไทยเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเขาปั่นจักรยาน รอบโลกนะครับปั่นมา ยี่สิบสอง ประเทศแล้ว มาที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ ปรากฏว่าตอนที่ไปปั่นจักรยานอยู่บนทางหลวงสาย สามศูนย์สี่ ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับ ก็ถูกรถกระบะปิกอัพคันหนึ่งเนี่ยวิ่งมาชน
อืม
จนทำให้ทั้งคู่นั้นเสียชีวิตนะครับฝ่ายชายก็คือนายปีเตอร์รูทนะครับแล้วก็ภรรยาคือนางแมรี่ทอมสันนะครับ คู่นี้เนี่ยนะครับเขาเริ่มปั่นจักรยานเนี่ยออกจาก ออกจากเมืองที่ตัวเองพำนักอยู่นะฮะ ที่อังกฤษนะฮะ อยู่ที่เกาะเกิร์นซี่เมื่อกรกฎาคมปี ห้าสี่ นะครับแล้วก็ตระเวนเดินทางไปในยุโรปไปในเอเชียกลางนะครับผ่านประเทศที่ได้ชื่อว่าอันตรายมาแล้วหลายประเทศอย่างอิหร่านนี่ก็ไปมาแล้วอัฟกานิสถานนี่ก็ไปมาแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นพอมาบ้านเราปุ๊บ ปรากฏว่า เข้ามาประเทศไทยเนี่ยนะฮะประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ถูกรถชนเนี่ยเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะฮะ
ใช่ฮะ
แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะฮะโอ้โหกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เลยนะฮะว่าท้องถนนบ้านเราเนี่ย มันอันตรายมากขนาดนั้นเลย
อืมอืมอืม
เนี่ย ล่าสุดวันนี้เนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับโดยรองอธิบดีกรมสารนิเทศคุณจักริดศรีวลีพูดถึงเรื่องนี้นะครับโดยบอกว่าทางกระทรวงได้มีการแจ้งเรื่องนี้ไปยังสถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทย นะฮะโดยขณะนี้ทางสถานทูตอยู่ระหว่างการประสานญาติและครอบครัวผู้เสียชีวิตเพื่อนำร่างของทั้งคู่กลับคืนสู่ภูมิลำเนานะครับโดยบอกนะครับว่าทางกรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศได้ทำหนังสือประสานกับทางโรงพักพนมสารคามที่รับผิดชอบคดีนี้ โดยทางตำรวจได้มีการแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตแล้วกับผู้ขับขี่รถกระบะคันนั้นคือนายวรพงษ์สังควัฒน์ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คุณจักริดบอกคดีนี้เนี่ยเป็นที่น่าเสียใจแล้วก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นอย่างยิ่ง สื่อต่างชาติบางสำนักก็รายงานข่าวในทำนองที่ว่าท้องถนนไทยไม่มีความปลอดภัยทำให้รัฐบาลมีความเป็นห่วงว่าอาจจะกระทบกระเทือนถึงภาพลักษณ์ของประเทศล่าสุดรัฐบาลได้เตรียมพิจารณาเพื่อหามาตรการป้องกันและเสริมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนเช่น เพิ่มข้อความภาษาอังกฤษเข้าไปในป้ายจราจรต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกเนี่ยฮะ
อืมอืม
เนี่ย
นี่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะ
ครับ
ขี่ที่ประเทศอื่นๆมา ยี่สิบสอง ประเทศเนี่ยไม่เป็นไรเลย
อืม
พอมาที่ประเทศไทยประเทศ ยี่สิบสาม เรียบร้อยเลย
อืม
เสียชีวิตนะฮะคนขับเนี่ยเขาอ้างว่าตอนเขาขับรถอยู่แล้วหมวกตก หมวกตกแล้วก้มลงไปเก็บ
โอ้โห
พอก้มลงไปเก็บปุ๊บเนี่ยรถมันก็เลยเสียหลัก พุ่งชนสองสามีภรรยานะฮะ
อืม
เสียชีวิตเลย
อย่างแรงเลยนะฮะ
โอ้โหแรงเลย แรงเลยปีที่แล้วก็เพิ่งจะมี เด็กที่ไหนนิวซีแลนด์หรือไงเนี่ยเพิ่งเรียนจบใช่ไหม
อืม อืม
เรียนจบแล้วก็เอ้ยรวบรวมเงินกับเพื่อนมาเที่ยวประเทศไทยดีกว่า
อ่า
เสร็จแล้วเสียชีวิต
อืม
แล้วตอนนั้นแม่ของเด็กคนนี้นะฮะเขาก็ทำเรื่องไปถึงรัฐบาลของประเทศเขาเลยนะครับว่าให้เตือนคนในประเทศเขาเลยว่ามาประเทศไทยเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมาก
อืม
อืม
นะฮะ
ยิ่งถ้าเกิดจะมาขี่จักรยานนะฮะ
ครับ
ซึ่งมีตัวเลขจากผู้อำนวยการศูนย์ความร่วมมือแห่งองค์การอนามัยโลกนะครับด้านการป้องกันอุบัติเหตุคุณหมอวิทยาชาติบัญชาชัย บอกว่าปีห้าสามเนี่ยนะครับผลการสำรวจขององค์การอนามัยโลกบอกว่าประเทศไทยนั้นมีการตายจากอุบัติเหตุเป็นอันดับหกของโลกนะฮะจากประเทศสมาชิกทั่วโลกหนึ่งร้อยแปดสิบสองประเทศเราเนี่ยมากเป็นที่หกนะฮะตายถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับ
ครับ
สองหมื่นเก้าพัน นะฮะอันนี้ขัดแย้งกับรายงานของหน่วยงานหลักในเมืองไทยที่บอกว่าเราตายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ เรามีอัตราการตายเนี่ยนะครับสี่สิบสองคนเกือบสี่สิบสามคนต่อประชากร หนึ่งแสน คน
อืม
ตอนนี้สถานการณ์ในประเทศไทยนั้นมีอุบัติเหตุ สูงเนี่ยเป็นรองแค่มีประเทศที่มากกว่าเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ห้าประเทศนี้นะที่มากกว่าเราคือมาลาวีสวาซีแลนด์นามิเบียอิรักอิหร่านแล้วก็ไทย นี่ไทยเรามากขนาดนั้นเลยนะฮะ
อืม อือหือ
สูงมากนะครับ
ใช่ฮะ
ฉะนั้นก็ สะท้อนถึงการหาเสียงของผู้ว่าหลายๆคนในตอนนี้นะฮะที่ เน้นเรื่องที่จะให้ใช้จักรยานบ้างอะไรบ้างนะฮะ
อืมอืม
ผู้ว่าบางคนก็บอกว่า ถ้าเกิดได้เป็นผู้ว่าแล้วจะขี่จักรยานจะปั่นจักรยานมาทำงานอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่านี่เห็นเลยนะฮะว่าถนนในกรุงเทพเนี่ยนะครับ
อืม
มันไม่เหมาะสำหรับการที่จะ ขี่จักรยานออกมาบนถนนเพื่อไปทำงาน
ใช่ใช่
นะมันไม่เหมาะจริงๆนะฮะเพราะว่าในลักษณะของกายภาพบนถนนเนี่ยมันมันไม่พร้อม
อืม
อันตรายเปล่าๆนะฮะ
ครับ
นี่ฮะ
อืม
ฉะนั้นก็ ผมว่าเราคนกรุงเทพฟังการหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่าแต่ละคนแล้วก็ต้อง พึง พึงตระหนักเอาไว้ด้วยนะฮะ
ครับ
ฟังให้มันหูหนักๆไว้นะอย่าไปเชื่อเขามาก
ครับ
อืม ว่าความจริงเนี่ยมันมันทำได้ไหม
โอ้โ
อืม
นะฮะ
หใครจะกล้าปล่อยลูกหลานใครจะคนหนุ่มคนสาวคนไหนกล้าจะปั่นจักรยานไปทำงาน
อืม
ใช่
อย่างมากสุดก็คือปั่นออกมาหน้าปากซอยแล้วก็ล็อกเอาไว้
เออ
ใช่
แล้วก็ต่อรถประจำทางต่อรถไฟฟ้าต่ออะไรก็ว่าไปใช่ไหม
ครับ
ประเภทปั่นไปเลยอยู่ข้างถนนเนี่ยปั่นไปเนี่ยโอ้โห
อืม
น่ากลัวแค่ไหน
อย่างพวกที่ปั่นจักรยานออกไปต่างจังหวัดเนี่ยหรือว่าปั่นจักรยานเชิงท่องเที่ยวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ต้องรวมกลุ่มกันให้ได้เยอะๆนะก็ถึงกล้าไปอ่ะ
ครับ ครับ
อย่างถ้าปั่นแบบปั่นไปคันเดียวอย่างเงี้ย
อืมอันตรายมาก
โอ้ย อันตรายฮะ
นี่ บนฟุตบาทถนนบางแห่งนะฮะก็ความจริงก็มีเอ่อ bicycle lane นะฮะแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย
ครับ
พี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปปั่นหมด ไม่ใช่ขึ้นไปปั่นขึ้นไปขี่
อืม
ใช่
อันตรายมากนะฮะ
มีอีกสักเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องที่อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ครับ
กลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เขาใช้ชื่อว่ากลุ่มฟินฟรีประเทศไทยนะฮะ
อืม
กลุ่มนี้เนี่ยก็มีคนร่วมลงชื่อกลุ่มนี้เนี่ยเยอะแล้วนะฮะกลุ่มนี้ก็นำโดยคุณซินดี้ ซิรินยานะครับ ที่มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มนี้แล้วก็เป็นข่าวก็เพราะว่ากลุ่มนี้เขาได้ลงนามพร้อมกับโรงแรมสวิสโฮเทล เลอคองคอร์ดนะครับ ร่วมลงนามกับกลุ่มฟินฟรีว่าร้านอาหารจีนของโรงแรมชื่อร้านหลงฟ่งนี่นะฮะจะไม่มีการขายหูฉลามเด็ดขาด นี่โรงแรมเขาก็บอกเลยนะครับว่า มันมันก็เป็นเรื่องยากที่ เราจะทำยังไงที่จะดูแลสุขภาพของ ของผู้บริโภคด้วยแล้วก็เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยแต่ว่ามันจำเป็นต้องทำเพื่อปกป้องโลกใบนี้ร่วมกันอันนี้คุณมาเซล
ครับ
ซอยเยอร์นะฮะผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมสวิสโฮเทลเลอคองคอร์ดนี่เขาร่วมโครงการนี้นะครับจะตัดสินใจหยุดให้บริการอาหารที่มีส่วนผสมของหูฉลามทุกรูปแบบแล้วก็จะหาทางเสนอเมนูใหม่ๆให้กับลูกค้านะครับ นี่นะฮะคุณซินดี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาร่วมกับกลุ่มฟินฟรีประเทศไทยนะครับสร้างเพจขึ้นมาเพจหนึ่งก็เป็นเว็บไซต์นะฮะเว็บไซต์ change เว็บไซต์ชื่อว่า change dot org slash hotel finfree นะครับก็มาได้สักเดือนกว่าๆแล้วแล้วก็รวบรวมรายชื่อส่งไปที่โรงแรมต่างๆนะครับให้ช่วยกันร่วมโครงการหยุดขายหูฉลามนี่นะฮะสัปดาห์เดียวเนี่ยได้ สามพัน กว่าชื่อแล้วโรงแรมสวิสโฮเทลเลอคองคอร์ดก็เป็นโรงแรมแรกที่ร่วมโครงการนี้นะครับ
ครับ
นี่นะฮะเขามีตัวเลขด้วยนะครับกลุ่มฟินฟรีเนี่ยเขาบอกนะครับว่า ฉลามมากกว่าเจ็ดสิบสามล้านตัวเจ็ดสิบสามล้านตัวถูกฆ่าตายในทุกๆปีฆ่าตายเพราะอะไรเพื่อที่ต้องการเอาครีบของมันมา มาเป็นอาหารที่เราเรียกว่าหูฉลามนะครับฉะนั้นหกสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยฉลามบางสายพันธุ์เนี่ย แทบจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็มี
อืม
นะฮะแทบจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็มีวันที่ สามถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ตัวแทนรัฐบาลจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกนะครับเตรียมที่จะมาประชุมสมัยสามัญภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ถึงชนิดของสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์และหนึ่งในเรื่องที่จะพิจารณาก็คือข้อเสนอในการปกป้องฉลามที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับนี่ฮะ
ครับ
จริงๆความจริงแล้วเรื่องนี้มีการรณรงค์มาสักระยะหนึ่งแต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
อืม อืม
อืม
รณรงค์ที่แหมอย่าไปกินหูฉลามเลยเพราะว่ากินหูฉลามก็คือตัดครีบมันมา
อืม
แล้วภาพก็เคยออกมาให้เห็นใช่ไหมตัดครีบมันเสร็จแล้วก็โยนทิ้งน้ำ
ครับ ครับ
ที่สุดแล้วมันก็ตาย
เออ
นะเพียงแค่เราต้องการครีบของมันเท่านั้นเอง
อืม
นี่นะฮะตอนนี้เขาเริ่มรณรงค์แล้วนะครับ เราในฐานะที่เป็นบุคคลหรือว่าเป็นหน่วยงานองค์กรหรือว่าจะเป็นโรงแรมไหนอยากจะเข้าร่วมก็เชิญได้
ใช่
นะ
อย่ากินหูฉลาม
อย่ากินหูฉลาม
โอ้ประชาชนชาวรากหญ้า มนุษย์เงินเดือนอย่างเราไม่ค่อยนั่นหรอกไม่ค่อยมีปัญหาหรอกมีปัญหาก็พวกนั้นน่ะพวกนักการเมือง คนนั้นน่ะ
เวลาเขาจะคุยกันใช่ไหม
เวลาเขาจะคุยกันน่ะก็ชอบไปนัดร้านหูฉลาม
ต้องกินหูฉลาม อืม
ผมไม่เคยเห็นนัดร้านข้าวต้มกงข้าวต้มกุ้ยอะไรเลย ร้านสุกี้ร้านเค้ก เอส แอนด์ พี อย่างเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีนะนัดร้านหูฉลาม
เออ
แล้วเข้าไปในร้านหูฉลามก็คงจะไม่สั่งกระเพาะปลากินหรอกก็ต้องสั่งหูฉลาม
ใช่
ครับ
นะฉะนั้นพวกนั้นน่ะตัวแสบ
อืมอืม
อืม
ตัวแสบเลยนะฮะ
ครับ
เอาเราพักกันครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอนลีน เพศใดจะมีความต้องการแคลเซียมมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบณอายุที่เท่ากัน A เพศชาย B เพศหญิง พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสี่ศูนย์หกหกหก รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า ห้าร้อย บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า ห้าร้อย บาท